กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้มาส่งกระจายเสียงในเจ๊าวันศุกร์ตี้ 17 เดือนตุลาคม ปี๋พุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับแฮม 10 ค่ำ เดือนเกี๋ยงเหนือนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งข่าวสารจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นข่าวประชาสัมพันธ์ก๋านฮับสมัครก๋านประกวดธิดาดวงดี ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2569 นะเจ้า ซึ่งก็จะมีก๋านจัดประกวดขึ้นในวันตี้ 6 พฤศจิกายน 2568 คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนะเจ้า ก็เป๋นผู้ตี้เป๋นตั๋วแทนของหมู่บ้านนะเจ้า หรือท่านไหนตี้สนใจ๋อยากจะมาสมัครก็สามารถมาสมัครประกวดธิดาดวงดีได้นะเจ้า โดยเฮาฮับสมัครจ๋ำนวน 30 ท่านตวยกั๋นนะเจ้า ซึ่งผู้ตี้อยากจะมาประกวดธิดาดวงดีนะเจ้า ก็สามารถนำหลักฐานก๋านสมัคร ซึ่งก็ได้แก่สำเนาบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละหนึ่งฉบับ เปิดฮับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 31 ตุลาคม 2568 นะเจ้า ซึ่งจะมีก๋านจัดประกวดในวันตี้ 6 พฤศจิกายน บริเวณเวทีกลางในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงนะเจ้า โดยผู้เข้าประกวดต้องมารายงานตั๋วต่อเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เวลา 6 โมงแลง เพื่อจับฉลากหมายเลขประจ๋ำตั๋วผู้เข้าประกวดนะเจ้า ซึ่งผู้ตี้ชนะก๋านประกวดธิดาดวงดีนะเจ้า รางวัลชนะเลิศ ก็จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 1 เงินรางวัล 1,500 บาท รองชนะเลิศอันดับตี้ 2 เงินรางวัล 1,200 บาทนะเจ้า ก็เป๋นก๋านประกวดธิดาดวงดีในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบ้านกลางนะเจ้า จัดประกวดในวันตี้ 6 พฤศจิกายน 2568 สำหรับแหมก๋านประกวดนึ่งก็เป๋นตี้น่าสนใจ๋เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า เป๋นก๋านประกวดธิดาโรงงานนะเจ้า ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบ้านกลาง จัดประกวดในวันตี้ 4 พฤศจิกายน 2568 นะเจ้า ซึ่ง ผู้ตี้สนใจ๋นะเจ้า เป๋นเพศหญิง บ่จ๋ำกัดอายุนะเจ้า เป๋นพนักงานบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมละปูนนะเจ้า โดยผู้เข้าประกวดจะต้องแต่งก๋ายด้วยเครื่องแต่งก๋ายชุดฟอร์มบริษัท แล้วก็สามารถนำเอาสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรพนักงานบริษัท อย่างละหนึ่งฉบับมาเป๋นหลักฐานในก๋านสมัครนะเจ้า โดยก็สามารถตี้จะมาสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 31 ตุลาคม 2568 นะเจ้า ซึ่งผู้ตี้ได้ฮับรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัล 2,500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็สายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 1 เงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 2 เงินรางวัล 1,500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็สายสะพาย และเงินรางวัลขวัญใจ๋โรงงานแหม 1,000 บาทนะเจ้า ผู้ใดตี้สนใจ๋อยากจะประกวดธิดาโรงงาน สามารถตี้จะมาติดต่อขอรับใบสมัครแล้วก็สมัครได้นะเจ้า ตี้กองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า สำหรับแหมก๋านประกวดนึ่งนะเจ้า ตี้จะจัดขึ้นในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบ้านกลางนะเจ้า ก็คือก๋านประกวดหนูน้อย ซึ่งผู้ตี้สนใจ๋นะเจ้า จะมีอายุระหว่าง 5 ถึง 11 ปี๋ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางบ่น้อยกว่า 6 เดือนนะเจ้า ซึ่งหลักฐานก๋านสมัครได้แก่สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านจ๋ำนวนหนึ่งฉบับ เปิดฮับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิง 31 ตุลาคม 2568 นะเจ้า ซึ่งจะมีก๋านจัดประกวดขึ้นในวันตี้ 5 พฤศจิกายน 2568 นี้นะเจ้า ผู้ตี้ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมกับถ้วยรางวัลแล้วก็สายสะพาย จ๋ำนวน 2,500 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 2,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 2 เงินรางวัล 1,500 บาท รองชนะเลิศอันดับตี้ 3 เงินรางวัล 1,200 บาท แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 4 จะได้ฮับเงินรางวัล 1,000 บาทนะเจ้า ท่านไหนตี้สนใจ๋ก็สามารถจะติดต่อสอบถาม ขอรับใบสมัคร แล้วก็สามารถตี้จะมาสมัครได้นะเจ้า ตี้กองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านกลาง หมายเลขโทรศัพท์ 053 090 711 053 090 711 ต่อ 502 ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะเจ้าเปิดรับสมัครและคัดเลือกเกษตรกรรายใหม่ในโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ปี 2569 สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครมีอายุระหว่าง 17 ถึง 45 ปี เริ่มต้นทำการเกษตร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำการเกษตร ต้องการพัฒนาศักยภาพแล้วก็คุณภาพชีวิตของตัวเก่านะเจ้า แล้วก็สมัครใจที่จะเข้าร่วมโครงการแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมตลอดระยะเวลาโครงการ โดยขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว สำหรับเอกสารแล้วก็หลักฐานในการสมัครได้แก่ใบสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนเกษตรกรหรือใบรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะเจ้า ซึ่งการรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะเจ้า แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดทุกจังหวัดเช่นเดียวกันนะเจ้า สำหรับข้อดีของการเป็น Young Smart Farmer นะเจ้าก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านของเทคนิค เทคโนโลยีการผลิต การเชื่อมโยงเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรนะเจ้า แล้วก็ยังเป็นการร่วมกันหาช่องทางการตลาดที่จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็สินค้าทางการเกษตรได้แหมตยนะเจ้า ก็เป็นการร่วมกันการจัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ในปี 2569 นี้นะเจ้า มาฟังข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกันพ่องนะเจ้า สำนักงานประกันสังคมแจ้งสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานสำหรับกรณีเลิกจ้างนะเจ้า โดยก็ได้มีการคิดทดแทนในเรื่องของผลประโยชน์กรณีว่างงานนะเจ้า โดยจากเดิมคือการชดเชยร้อยละ 50นะเจ้า ซึ่งแบบใหม่ก็จะคิดเป็นร้อยละ 60ของค่าจ้างรายวัน โดยคือได้รับครั้งละบ่เกิน180วัน มีผล 28 มิถุนายน 2568 ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนในเรื่องของการขาดรายได้สูงสุดบ่เกินเดือนละ 9,000 บาท จากเดิมสูงสุดเดือนละ 7,500 บาท โดยในระยะเวลา 180 วัน หรือว่าในระยะเวลา 6 เดือน ท่านจะได้รับเงินทดแทนในเรื่องของการขาดรายได้สูงสุด 54,000 บาทนะเจ้า จากเดิมจะได้รับสูงสุด 45,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างหลักประกันหื้อกับผู้ประกันตนตี้ถูกเลิกจ้างหรือว่าสูญเสียรายได้นะเจ้า แล้วก็ผู้ประกันตนมีรายได้เพียงพอกับภาระค่าใช้จ่ายนะเจ้า ซึ่งท่านไหนตี้อยากจะสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถตี้จะติดต่อประสานงานไปได้ตี้เบอร์สายด่วน 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า ก่อนตี้จะลากั๋นไปในวันนี้นะเจ้า ก็มีสาระน่าฮู้เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่มาบอกกล่าวเล่าสู่กั๋นฟังนะเจ้า สำหรับใผตี้สนใจ สงสัยนะเจ้า สงสัยว่าอาจจะป่วยเป๋นโรคไข้หวัดใหญ่อยู่นะเจ้า ก็ขอหื้อไปตรวจหรือไปพบแพทย์ ซึ่งอาก๋านหลักๆ ของโรคไข้หวัดใหญ่นะเจ้า ก็จะมีไข้สูง ตั๋วฮ้อน หนาว สั่นนะเจ้า แล้วก็มีอาก๋านปวดเมื่อยต๋ามกล้ามเนื้อหนักๆ นะเจ้า ก็คือจะปวดเมื่อย แล้วก็มีอาก๋านปวดศีรษะ วิงเวียน อ่อนเพลีย ไอ คัดจมูก มีน้ำมูก คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็เบื่ออาหารนะเจ้า สำหรับวิธีก๋านป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่ ก็คือวิธีแรกเลยก็คือก๋านฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่ วิธีตี้สองก็คือบ่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยตี้เป๋นโรคไข้หวัดนะเจ้า แล้วก็บ่ใช้ของร่วมกั๋น เลี่ยงสถานที่แออัด เลือกกิ๋นอาหารร้อนเอาไว้ก่อนนะเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญตี้สุด หมั่นล้างมือหื้อสะอาดอยู่เสมอนะเจ้า สำหรับผู้ตี้ควรฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่นะเจ้า ก็ได้แก่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคตวยกั๋นนะเจ้า ผู้สูงอายุ เด็กตี้มีอายุ 6 เดือนขึ้นไป หญิงตั้งครรภ์ หญิงหื้อนมบุตร ผู้ป่วยตี้เป๋นไข้หวัดใหญ่ได้ง่ายนะเจ้า อันนี้ก็ควรตี้จะฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคไข้หวัดใหญ่นะเจ้า สำหรับบุคคลใดตี้บ่ควรนะเจ้า บ่ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็คือเด็กตี้มีอายุต่ำกว่า 6 เดือน ผู้ตี้มีประวัติแพ้ไก่หรือไข่ไก่ อย่างรุนแรงนะเจ้า ผู้ตี้เกยฉีดแล้วมีอาการแพ้อย่างรุนแรง หรือหากมีอาการเจ็บป่วยรุนแรง หรือการกำเริบของโรคประจำตัว ก็ควรจะมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ออกไปก่อนนะเจ้า อันนี้ก็เป็นบุคคลตี้ควรฉีด หรือบุคคลตี้บ่ควรฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่นะเจ้า ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของฤดูฝน การเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะโรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ RSV นะเจ้า ทั้งของละอ่อนก็ดี หรือว่าผู้ใหญ่ก็ดีนะเจ้า ก็ถือว่าควรจะจ้วยกั๋นป้องกั๋น เพื่อบ่หื้อมีก๋านแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ตี้ก่ำลังแพร่ระบาดในช่วงของฤดูฝนอย่างอี้นะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดตามฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาเศร้า ผู้